สวัสดีครับนานะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ่อ เค เค แล้ว สภาพบ่อโดยรวมวันนี้ คนน่าจะเยอะนะครับดูแล้ว
ได้มีตัวเชื่อผม
วันนี้เป็นแมตช์ open
ผมโยนไปแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ เหรอ เอาไปแล้ว เอาจากตรงนี้นะปล่อยนู้น เร็วยังเลยเราเนี่ย แล้วก็ข้องนู้นตัวขนาดเนี้ย กัดเล่น
ดูแล้ววันนี้จะเหนื่อย ผมว่าน่าจะคนเยอะ ก็เดี๋ยวยังไงมาติดตามชมกันตอนเย็นแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัว
เย็บ ไปไหนมาครับ
ครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
เบิกเซตกันนะอย่าลืมปลาลงมา
จะเริ่มแล้วนะครับผมก็ทุกคนก็เตรียมตัวรอกันหมดแล้ว
มีที่ตกผลิตยัง
<laughs> เช้าเช้าผมก็ <laughs> เอา VNB สิบกรัมมากอแทนปลายางก่อนเลยแล้วกัน จะรอดหรือไม่รอดก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวติดตามดูกันแล้วกัน
น้ำมะขามเทศเลยพี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวน้าเข้ามาให้ไม่ต้องเอาเยอะเอาหมดตะกร้าเลยจะได้ไม่ต้องเดินแล้ว
เดินแจกก็พอดีไปถึงนู่นก็แปดโมงพอดี
เอาไว้ที่ลูกผมหมดเลยจะได้ไม่ต้องแจกใคร
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวไม่แจกก็ได้
เขาจะเดินไปท้ายไร่พอดี เอาไม่ไม่เอานี่ขายแล้วนะ
ไม่อยากตกปลาแล้ว
อืมไม่อยากตกปลาแล้ว ยัง
ปลาได้มากินมะขามเทศ
โอ้โหแกว่งนี้ไม่ขึ้นมาอีกเนี่ย
ปกติมันขึ้นนะ
มันจ้องอยู่ มึงหยุดมึงโดนแน่ ไม่หยุดก็โดน
หยุดหยุดนั่นแหละดวบ
แกว่งไปสักแป๊บเถอะ ถ้าทันเหมือนแบบนั้น
ไม่มีใครกวนไปกว่านี้เก่งเยี่ยวเหนียวเลยเนี่ย
ไม่มีใครกวนไปกว่านี้แล้ว
สิบสามฝั่งโน้นสิบสามฝั่งนี้เท่าไหร่
ตีก่อนเลยใช่ไหม
ก็ไม่เท่าไหร่นะ เอาเลยเอาเลยโยนเอาไม่ต้องตีหรอก
เดี๋ยวผมนั่งให้นู่นนี่เลย
ปลาไม่อยู่นู่น
ปล่อยไม่ตื่น
ปลาอยู่นู่น
ปลายางยังร่อน รีบมาให้ไหว
ไปแล้ว
อะไรวะเฮ้ยหมดแล้วมั้ง อยู่ฝั่งนู้นล้วงให้ถึง ล้วงให้ถึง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 ไม่ได้กินแน่
ซ้ายเปล่าเนี่ย
อ้าวทำไมตึกงี้อ่ะ
ใหญ่สีน้ำเงินค่อยๆกด
แม่เย็ด
ระวังมือด้วย
ตึกแล้วหายแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ไม่สวยซะแล้ว ตึกเก็บเฉย
กดใหญ่บ่ เอาครีมใหญ่หรือใช้ครีมใหญ่ ระวังมือด้วย
ไม่น่าเหลือถึงกู
ทำไมว่าอย่างนั้น
เป็นไงวะ มาไปไหน ฝั่งนี้ ตัวเยอะนะเนี่ยก็หลุดตัวมาตลอดเลย
จริงดิ
จริง
ตัวตัวแต่ยังไม่เล่นเรา
อืมโดนตัวแต่ไม่เอาอ่ะ เอาเฮ้ยแล้วปลายางกูมันทำไมไม่กัดวะ
ไม่รู้จะกอไม่รู้จะยกเลยอ่ะ
จะเกี่ยวตายเลย
กดได้ยังลูกเอาครีมยาวล้วงเข้าไปลึกๆ อืม เอามีตัวเดียวหรือ
ตัดไปนะ ครับโทษนะโทษนะ
ครับครับเล่นเลยเล่นเลยครับเล่นเลย
หนูโทษนะ
ตัวหวิงอยู่ไหน ไม่ยืดเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันแก่ยากนะมึง เงียบไปแล้วหัว หาจานดีกว่า อะไรวะ
เอาไว้นั่นแหละลูกไม่ตายเดี๋ยวพ่อใส่
มาบังมา
เนี่ยไว้นั่นแหละลูกไว้นั่นแหละ มาคีบมาหาพ่อนี่คีบมาคีบตรงใต้ท้องมันนะคีบแข็งแข็งใต้ท้องมันนะเนี่ยคีบมานี่
โดนมาใช่ไหม
เอาเหยื่อตัวเมื่อกี้มา
เอาสวิงหยิบสวิงพี่หน่อยตัวเล็ก
เอ็นดูทาง
เดี๋ยวนะกิดโทษทีนะ
ล้างหน้ากัน เดี๋ยวรออันนี้ไปเปลี่ยนตัว ผ่านตัวด้วยด้วยด้วย <laughs> ครับ มันจะยกหรือมันจะคอหรือมันจะกินกลางเดาไม่ออกเลย พยายามหาแต่ตัวแรกอะยก เดี๋ยวก่อน
กิดก็ โทษที พี เอ็น บี เจ็ดกรัมครับ ตัวที่สอง โอ้เชี่ย กินแต่สีเดิมๆไหม ไม่กินอยู่แต่สีอย่างเงี้ย โอ้โห
ไม่เข้าท่าแล้วเนี่ย อารมณ์มาเฉยเลย
อืมเล่นไปเล่นไปเล่นไป
เอาโดน
หนูอยู่ไหนวะมองไม่เห็นวะโอ้ย มองไม่เห็นเล่นไปเล่นไป
เดี๋ยวสั่นตัว แล้ว วี เอ็น บ
นี่ปลายปากนี่นะ
ี
ปลายปากหนูก็ก็
โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่สวน
ไอ้เหี้ยมันตัวมันชนกระชังด้วยนะน่ะ
ปลายปากพอดีเลย
ไม่สวน
ไม่ตัวมันชนกระชังด้วยนะ
อะ เออ
โอ้ไอ้เหี้ย
แมปแมปอยู่ปลายปาก
ตัวไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้ถ้ามันพุ่งเข้ากระชังก็ได้เลยนะ
เออ เหยียบไปไหนเลยทีนี้ลม
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมพูด
ทันละ รู้แล้วรู้แล้ว ตัดที่ปาก ไอ้เหี้ยติดจะติดเดียวเอง
ก็บอกว่า
แล้ววุ้นบอกปลายปากไอ้
ก็วันนี้กอสายมาใหม่ไอ้เหี้ย ดีดดีวะ
เหี้ยแล้วมันก็ติดจะมุบเลยนะขนาดขนาดผมก็กระแทกซ้ำไปนะ
มันไม่ฝังไง มันไม่ไล่เด้อ
เนี่ยยี่สิบเจ็ดบอก ติด ไม่ต้องกัดสาย กัดอย่างนั้น
ขนาดที่ผมยกยกก็ดีนะเช้าตัวใหญ่ติดปลายปากตัว
ตามผมยังไงโอ้ เก็บไม่พอเลย
ก๊อฟไม่มาไหมพี่
ติดช่วยพ่อ ลูกน้องพ่อมันออกทำนาไง สามร้อยกว่าไร่
ทำงานให้หนักอ่ะ ขนขาดด้วย
ลูกน้องพ่อมันเพิ่งออกไงตอนนี้มันก็จะออกตกปลายากแล้ว
นี่ไง อันนี้เน้น
ปลาตัวนะครับปลาตัวนะ
เน้นเน้น
ก็ดีครับ VNB ใช่ครับ
ทำไมเป็นคนอย่างนั้นวะพี่เจ
น้องดีม
ก็ดีนะวุ้นนะวุ้น
แม่งมีเป็นคอลเลคชันเลย
เหยื่อแรงโคตรดีนะ
มือ ขอบคุณครับ
อันเนี้ย
สองจุดห้า เหลืองสะท้อนแสงครับ สองจุดห้าเหลืองสะท้อนแสง นั่งดีไหม นั่งดีนะ <laughs> เฮ้ยนั่งไปเถอะ เพื่อนชอบก็ดีใจ อืมไอ้สัตว์
อันนี้ไม่หลอกเย็นๆเข้าไปดูให้ นี่ แล้วก็ได้กันใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนี่สองตัวเล็ก
ป่วยอีก ปลาแข็งแรงเยอะแยะปลาป่วยกินอีก จะปล่อยก็เกรงใจ
ฮะ
พอบสามดีอะพี่
ตัวตัวที่มันแพงนะ
พอบสามดีตัวละพัน
กระแสใครปั่นนะ
ปั่นกันยับเลยโอ้
ตัวละพันงั้น
ไอ้ตอนนี้ขายกันใหญ่เลยแต่ไม่มีคนซื้อเลย
ให้สนุกไป
ขายกันกระจุยเลยเนี่ย
ไม่มีใครซื้อ
พอบสามดี
มาดิมาดิ
ป๊อป สาม ดี แค่ตัวเป็นพานฟอเล็ก สาม ดี ตั้งเป็นหมื่นล้าน
โอ้โหฟอเล็กสามดีก็อีก
เออ
หมื่นล้าน
แล้วมึงเขาดูยังไงว่ามันของเก่าของใหม่
ฮะ
ดูยังไงถ้าไม่มี
ถ้าของ ของเก่าของเก่ามันก็จะแบบโทรมๆหน่อยพี่
โอ้ภาคหน่อยลูกพี่กูเล่นจังเลยลูกพี่กู
ทีแรกอะเริ่มไปโยกคุยกันในไม่มีสาระ แต่สาระไม่เริ่มไม่
ต้องตีฟู่ด้วย ตีฟู่เออตีฟู่บ่อยๆอ่ะปลากิน ตีฟู่แล้วเก็บสาย
สองจุดห้านะครับสีบูกิว
ระวังระวังพวง กินทุกสีอ่ะ เออยกเว้นที่สูสีกูตีอ่ะ เห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆวะ
อะไรหลุดออกมาวะหนูไอ้เหี้ย
โอ้โหไปไหนแล้วนะ มานี่ครับ
<laughs>
หลุดมาดีแล้ว
หลุดพอดี สองจุดห้านะครับบูกิวหลุดพอดีเลย
คนช้อนมันเก่งอ่ะ
หลุดโดยไม่ต้องปลด
แม่นช้อนคนอื่นดีหมดอ่ะยกเว้นช้อนปลาเอง
เออ
โอ้ยกล้องปลาตัวใหญ่ว่ะ
เอ้าชิบหายเฮ้ยมันพัดไปแล้วนะน้อง
ได้ปลาเยอะเรื่องสุดท้ายครับ
เออ
ผมก็มันโดนตัวมันก่อน โดนตัวมัน แล้วผมก็กอต่อ
น้องขอบคุณครับเออมันพัดไปอีกแล้ว
ไม่ถึง ผมก็กอเหมือนเดิมลงลงกอเลย มันโดนตัวมันตึ๊ดแต่แต่ประมาณตูดกระชัง ประมาณสักหน่อย โดนตัวมัน กอมาก็
อาจารย์โดนเลยโอ้
นี่ไงเจอคู่มาแล้ว
วี เอ็น บี ครับ สองจุดห้า สีบูกิว
ครับพี่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเข้าให้ไม่ต้องกลัว ขอบคุณครับ ใช่เลย โยนสวยมาก สีบูกิวครับ สองจุดห้า